ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน สุดยอดอาคมหลวงปู่สวงตอนที่1โดยส่วนมากแล้วคนจะรู้จักหลวงปู่สวง จากคำล่ำลือที่เล่าต่อๆกันมา ถึงเรื่องราวต่างๆ จากนั้น จะค่อยๆเริ่มมีความศรัทธาเกิดขึ้นในใจ จึงต้องการอยากจะกราบหลวงปู่ คนเรา เมื่อสนใจอะไร ย่อมจะพบจะได้ในสิ่งนั้น เมื่อมีผู้คนเริ่มรู้จักหลวงปู่มากขึ้นเรื่อยๆ เหตุเพราะว่าหลวงปู่สวง ชอบไปอยู่ตามเถียงนาหลายๆแห่ง หลวงปู่จะไม่มีวัดเป็นของตนเอง ไม่มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส หรือแม้จะเป็นพระลูกวัด หลวงปู่จึงชอบอยู่ในป่า โดยอาศัยกระท่อมนาของชาวบ้าน และย้ายไปเรื่อยๆ ไม่อยู่ที่ใดนานวัน ผู้ไปกราบหลวงปู่สวง ต่างก็มีวัตถุประสงค์เพื่อขอหวยขอเบอร์ขอโชคลาภ หวังรวยทางลัดเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปกราบจะได้ ด้วยเหตุเพราะว่าบุญกุศลโชคลาภของแต่ละคน มีไม่เท่ากัน ลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านหนึ่งได้เล่าว่า ผมได้พบกับหลวงปู่ประมาณปลายปี 2527 จำไม่ได้ว่ากระท่อมหลังเก่าอยู่ริมทางนั้น อยู่ในหมู่บ้านอะไร รู้เพียงว่า อยู่ในตัวจังหวัดศรีสะเกษ วันนั้น พวกผมไปด้วยกันประมาณ5 คน เมื่อไปถึงภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ ภาพหลวงปู่สวงอยู่ในชุดขาวสีมอมอคือเก่ามาก จนไม่ขาวสดใส แต่กลับดูสะอาด ในตอนนั้นหลวงปู่สวง ท่านนั่งอยู่บนกระท่อม มีญาติโยมนั่งรายล้อมอยู่ด้วยกันหลายคน เมื่อผมเดินเข้าไปกราบหลวงปู่สวงเสร็จ ก็ถอยออกมานั่งด้านนอก เนื่องจากในกระท่อม มีญาติโยมนั่งอยู่ก่อนแล้วหลายคน ผมนั่งใกล้ๆกับผู้ชายคนหนึ่ง ผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใคร ซึ่งต่อมาเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกที่หลวงปู่สวงเข้ามาในประเทศไทยนั้น เจ้าหน้าที่ของจังหวัดศรีสะเกษ ได้จับหลวงปู่ในข้อหาคนต่างด้าว ที่หนีเข้ามาในประเทศของเรา โดยพาหลวงปู่สวงนั่งบนรถปิกอัพ ที่มีตำรวจนั่งล้อมรอบ ส่วนหลวงปู่สวงยังคงนั่งสงบนิ่ง พอรถวิ่งเข้าไปใกล้จะถึงตัวอำเภอ ปรากฏว่าหลวงปู่ หายไปเสียแล้ว ไม่ทราบว่าท่านลงจากรถตั้งแต่เมื่อใด ทั้งๆที่รถวิ่งไม่ได้จอดเลยตลอดทาง ตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของหลวงปู่สวง จึงเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วไป ตัวผมเอง ได้พบหลวงปู่สวงในครั้งนี้ แม้จะไปครั้งแรกแต่ก็ไม่ผิดหวัง มีหลายคนไปกันหลายครั้ง ก็ไม่ได้พบหลวงปู่ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด ผมจึงโชคดี และดีใจเป็นที่สุด ก่อนจะกราบลากลับ หลวงปู่สวง ท่านได้มอบผ้าขาวผืนเก่าๆ ทอด้วยด้ายดิบ ฝีมือชาวบ้าน ผมนำผ้าผืนนั้นฝากไว้กับเพื่อนไว้ก่อน ต่อมา ผมจะไปเอาคืน ปรากฏว่าผ้าผืนนั้นได้หายไปเสียแล้ว ผมเสียดายมาก ผมไม่สามารถจะหาที่ไหนได้อีกแล้ว เป็นผ้าที่รับมาจากมือของหลวงปู่สวงเลย แต่ผมกลับรักษาเอาไว้ไม่ได้ ต่อมามีผู้คนเริ่มสนใจอยากจะไปกราบหลวงปู่ มาขอให้ผมช่วยพาไป ผมจึงพาไป ร่วม11 คน นั่งรถเต็มคันไปตามหาหลวงปู่ ผมไปที่กระท่อมหลังเดิม แต่ไม่พบหลวงปู่ จึงเลยเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วจึงทราบว่าหลวงปู่อยู่กระท่อมทางตะวันตกของหมู่บ้าน ก็พาทุกคนตามไปที่นั่น พอไปถึง ทุกคนดีใจที่ได้กราบหลวงปู่ และได้พบกับหลวงปู่ ต่างปลื้มปิติ จนพูดไม่ออก ครู่หนึ่ง หลวงปู่สวงได้นำข้าวสารและหม้อดินมีขนาดเท่าลูกมะพร้าวส่งให้ผม ผมแปลกใจมากว่าหลวงปู่รู้ได้อย่างไร ว่าพวกเราหิวข้าว จึงรีบจัดแจงนำข้าวที่หลวงปู่ส่งให้ไปหุง พอข้าวสุก พวกเราก็เริ่มตีวงนั่งกินข้าวกัน ปรากฏว่าข้าวหม้อนั้น พวกเรากินกันเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทั้งๆที่แต่ละคน ต่างก็กินข้าวกันจุๆทั้งนั้น หากอยู่ที่บ้าน3 คน ก็กินไม่อิ่ม เหตุครั้งนี้ ผมจึงคิดไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร หากไม่ใช่เพราะว่าหลวงปู่สวง วันนั้นอากาศค่อนข้างหนาว พวกคณะที่ไปกับผม ก็นั่งคุยกับหลวงปู่สวง ส่วนตัวผมคงนั่งฟัง ไม่ต่างกับคนใบ้เหมือนเดิม คือพูดแล้วก็ฟังภาษาไม่ออก คุยกันจนดึก คืนนั้นพวกเราก็เลยอาศัยนอนแถวรอบๆกระท่อมหลวงปู่สวง รุ่งเช้า หลวงปู่เรียกให้สองคนนำว่าวไปปล่อยสู่ฟ้า จนแล้วจนรอด ว่าวตัวใหญ่สูงกว่าคน ก็ไม่ยอมขึ้นฟ้าสักที จนหลวงปู่เดินบ่นเป็นภาษาเขมร คงจะดุประมาณว่า ไม่มีน้ำยาเดี๋ยวข้าเอง หลวงปู่จึงนำว่าวไปพิงกับคันนา กระตุกเชือกนิดเดียว ว่าวตัวนั้น ล่องลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจนติดลมบน นับว่าแปลกและก็เหลือเชื่ออีกแล้ว นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจเรื่องที่สอง ที่ผมเจอในครั้งนี้ หากไม่เจอกับตัวเอง ผมคงจะไม่เชื่อ เช้านั้นพวกเรากินข้าวก้นบาตรหลวงปู่เสร็จแล้ว ก็พากันไปกราบลาหลวงปู่สวง ปรากฏว่า หลวงปู่บอกว่าจะไปด้วย มีลูกศิษย์คนหนึ่งรีบนำว่าวลง และไปเก็บเอาไว้บนกระท่อมนา จากนั้น หลวงปู่ก็นั่งรถไปกับพวกเรา จนถึงบ้านผักใหม่ คืนนั้นหลวงปู่ไปจำวัด ที่วัดบ้านอังกันซึ่งอยู่ใกล้กัน พอรุ่งเช้าผมก็แวะไปรับหลวงปู่ ไปฉันข้าวที่บ้านผักใหม่ เมื่อฉันเสร็จแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าจะเดินกลับ ทุกคน ร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า จะเอารถไปส่ง มันไกลเดินไม่ไหวหรอก หลวงปู่บอกว่าใกล้นิดเดียว จะใกล้อย่างไร ระยะทางจากสุรินทร์ถึงศรีสะเกษ เดิน5 วันจะถึงหรือเปล่า ส่วนผมต้องเข้ากรุงเทพ จึงให้เด็กหนุ่ม ที่เพิ่งขับรถเป็นใหม่ๆอายุ 15-16 ใบขับขี่ก็ไม่มี ขับรถพาหลวงปู่ไปส่งที่เดิม ตลอดทางมีตำรวจตั้งด่านจับรถหลายจุด แต่ก็เป็นที่แปลกประหลาดมาก ที่รถคันหน้าคันหลัง ถูกเรียกให้จอดทุกคัน ส่วนรถของผมไม่ถูกเรียก หรือว่าตำรวจจะมองไม่เห็นรถ ด้วยอำนาจของหลวงปู่ผู้มีฤทธิ์ และบารมีเป็นเลิศ ทั้งไปและกลับไม่มีตำรวจตรวจเลย จากนั้นผมจึงนำรูปถ่ายของหลวงปู่ ติดรถไปด้วยทุกครั้ง ได้ผลนะ รถของผม ไม่เคยถูกตำรวจเรียกให้จอดเลย พอดีเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2552 ผมไปเปิดพระอบใส่เกศาของหลวงปู่สวงที่ผมได้มานานแล้ว ตอนแรกที่ได้มาเพียงหยิบมือ เพราะว่าแย่งกับพวกเพื่อนๆ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เส้นเกศา มีจำนวนมากเป็น 10-20 เท่า ผมได้พิจารณาดูเส้นเกศาทั้งหมด ซึ่งตอนแรกที่ได้รับมา จะมีสีขาวบ้างดำบ้างปะปนกันอยู่ แต่ตอนนี้ ทุกเส้น กลับเป็นสีเหลืองเป็นทองสุกใส ซึ่งอัศจรรย์ใจมากจริงๆเรื่องอัศจรรย์ของหลวงปู่สวงที่ลูกศิษย์คนนี้ได้พบเจอยังไม่หมดนะครับ ไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับว่าเขาจะเจออะไรอีกบ้าง ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ